บอก
<laughs>
ที่นี่นะ
อ่ามือโปมือโปเฮ็ดหยังกินน้อไง
แกงหอยใส่ผักผักปังผักซี่ผักบัว
ติเห็นดังปองแรงปองแรงนี่ต้อยบักหอยแม่นบ่เฮ็ดเองเลยบ่ถาเลย
บ่
ปรุงแล้วหมดแล้วบ่
แล้ว
อืม
เคียงใส่เหมือนสวนสวน
ใส่หมดเรียบร้อยแล้ว ใส่หยังแน่ล่ะยาย
ผักปังผักบัวผักซี่
เอาคนมึงกันน่ะทางหลังมีหยังอืมบักหอยได้มาแต่ไส
ผักอีตู ซื้อน้ำเขา
อืมจักบาทแล้วนี่
เช้าหนึ่งยี่สิบบาท
โอ้ได้หลายอยู่ตัว
เจ็ดสิบสามหน่วย
อืมนับปานนั้นติเลย
อืม
ฮะได้จักหน่วยก็
เจ็ดสิบสามหน่วย
นับปานนั้นติ
ต้อยไปเลยกันนับ
<laughs>
แค่ขัดแข็งไงเด้อกินข้าวค่ะนี่
ได้หยังก
แกิงบักหอยอ้อมบักหอยจูบ
น โอ้
กับปลาแดกบอง
ฝีมือแม่ใหญ่กับแจ่วบอง เอาบัดนี้จูบแข่งกันบัดนี้เฮา
แซ่บแซ่บ
โอ้สู่ตายเลยมื้อนี้แม่ใหญ่จูบบักหอยสวัสดีค่ะ
โอ้สวมดี
หนูคือสิชนะแม่ใหญ่ได้เนาะบัดนี้
เอาก็จูบได้
หนูสิเฮ็ดได้ติ
จูบเอาเลยข้อแข็งๆจุ๊บจูบไม่แห้ง
แห้งเท่าใดเดี๋ยวนี้
นั่น
บ่ออก
ที่ไรจูบค่อยเลยเขา
อืมหักเนาะ
ไข่ไข่กินหอม
หนูลอกจูบใหม่กันนะบ่ออก
จูบไม่แห้งไงข้อแข็งแข็ง
ทางข้างเนาะ
บ่แม่นนี่ไง
ข้อแข็งแบบไหนแหน่ไม่ยังยังบ่ออก อืมออกแล้วกับแจ่วบองผักปลาหมึก
เอาแห้งๆ
เอาเอากันนะคักๆกันนะอ้วนออกวะ
โอ้ยจูบบ่ออกปะเด็กจูบก้นมันก่อน
ตะกี้ได้ซื้อกินบ่นี่
บ่หางบ่
งมแต่
มันสั่งก็บ่อึดนี่เนาะนี่บ่มีหยังอาหารกินหมด
เดี๋ยวนี้ซื้ออย่างเดียวมา ถ้าถ้าเฮาบ่ต่อยดากมันนี่ มันสิดูดขึ้นบ่
บ่
ขนาดต่อยหนูยังเฮ็ดบ่ได้ คือสิได้กินเนาะ
จูบก้นแล้ว จูบก้นมันจูบกอก
หอยยังใส่มันใหญ่ไปกลน ที่เป็นไงเคยพาไปกลนไหม
หอยนี่ละ หอยหอยจูบหอยโข่ง
อืม
หอยนา
เข้าไปเข้าไปกลยามใดก็ตอนที่หนูหน่อยๆอยู่มันใหญ่พาไป
น้ำแรงน้ำแรง น้ำแรงมันเถื่อน
เอาอยู่แปลว่ามันบ่ได้อยู่ในสางอยู่น้ำไหนาก็มี
มันเขาไง มันเขาไง
เขาไง
เขาไงน้ำคันแท้น้ำเก๋คันแท้น้ำหลอกคันแท้ หวยไปน้ำคันแท้ มันเชื่อเขาไปพอกบไง
ต้องเกี่ยวกับพ่องูว่ะ
ตัวทั้งดีเลยกบไง ยังบวก หอยชื่อละ
หมาทันใจแห้ง
เจ้าเขากินเขาก็ยังก่อน
ถ้าเถ่าก็นี่สิว่าดิน
เลยไม่ได้เก้าจริงหรอกนะ ไปลงหาลูก
ถามว่ามื้อเช้าเขากินข้าวกับหยังก็นั่งนั่งกินนำกันอยู่
ยังร้อนโอ้ยลืมลืมเขาก็หอดชอบคือพ่อ
เฒ่าปานนี้สิว่าบ่บ่หาข้าวให้กินบ่จัก
ลืม โอ้ยยังอยู่บอกแกงปลาจะรอไม่อยาก
ปกติยามกลางเว็นกินข้าวกับไผ
แล้วมือก็บ่กิน
บ่มีหมู่บ่
บ่อยากเลย
หลานมาอยู่นำกินสุขาบแม่นบ่ ดีบ่
ดี
ดีหยัง
ดีได้กินข้าวสวยลูกนั่ง
ข้าวเช้าก็มีหมู่กิน
เขาว่ากินขึ้นมาเขาก็เห็นไว้
เขาเฮ็ดไว้ถ่ายกิน
เห็นไว้แล้วกูก็หนี
เหงาบ่ยามกินข้าวผู้เดียว
กูว่ากิน จำ
เหงาบ่ยามกินข้าวผู้เดียว
ก็อยู่จังซี่แหละก็เหงาก็บ่เหงากัน มันก็บ่มีคนบ่มีหมู่ก็ไปพุ่นน่ะนั่งนำหมู่พุ่นน่ะ
ก็เลยเป็นคนมักเลาะพอบ่มีคนอยู่เรือน
เอา
มีหลานมาอยู่แล้วไปเลาะบ่
บ่ไปกันเลย
<laughs> หลานมาอยู่แล้วบ่ค่อยไปเลาะปานใด
บางน้ำเจ้ากินบ้องแกงหอยจุบ
<laughs> มันกินแต่ไทยร้อยเอ็ดมั้ย
บ้านนอกกินทุกแนวทุกอย่างนี่ หลังว่าเป็นบ่กระสอบ เจ้า
จักเล็บถามเขาเจ้าที่ล่ะ
เออตามกระสอบมากิน
เนี่ย
เออแซ่บ
ขาวๆกินได้ปะ
ได้
มันเป็นหยาหยา
นะแล้วลูกมันมาเนาะ
แล้วกินลูกมันได้สม
อันนั้น นั่นกูกินมา
หนูบ่กินนะไม่ยายกิน
แปลมึง
มันหยาหยา กินบ่เป็น
มันใครบ่ มันบอกเลย พี่เนี่ยมึง
<laughs> อ่ามือโปมือโป
พ่อมันบอก
อืมนะปาดัดเพิ่นว่ามือโปดูดหอยก็บ่ออก ว้า อีกนะอีกนะอีกนะ ของแท้ละของแท้
โอ้หลายเลย เศร้าแล้ว
ปะเช้าของแดเมือง อันนี้หนู อันนี้ไม่ใหญ่ <laughs> ว่าเดี๋ยวกินกองเอฟเอ็มอยู่ ต้องกินจักหน่วยไหมไงสองสี่หกแปด
แบบนี้
ไม่ใหญ่เด้
สอง
<laughs> กินแล้วพากันนับหน่วยบัดนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองยี่สิบสี่หน่วย
<laughs> ยี่สิบสี่
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
หายแน่เด้อ
เด้อ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย